พบกับบ้านเดี่ยวติดถนนใหญ่กรุงเทพกรีฑาร่มเกล้า ให้ความเป็นส่วนตัวเพียง แปดสิบสาม ยูนิตเท่านั้น มาสัมผัสความน่าอยู่ของบ้าน WELAX สไตล์ Modern European ฟังก์ชันครบ สองร้อยสามสิบหก ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัว ที่สุดของบ้านพื้นที่กว้าง ดีไซน์แปลงมุมทุกหลัง แต่ละซอยมีแค่สี่หลังสงบและน่าอยู่มากๆ พร้อมฟังก์ชันพิเศษ Living Area ดีไซน์ Double Volume เพดานสูงโปร่งรับแสงธรรมชาติเต็มที่ และมีห้องนอนชั้นล่างขนาดใหญ่ตกแต่งเป็นห้องนอนผู้สูงอายุสบายๆ หรือจะปรับเป็นห้องทำงานก็ work ใช้งานลงตัว แถมพิเศษกว่าใครด้วย space ใหญ่กลางบ้าน สามารถต่อเติมได้ตามต้องการ จะปลูกต้นไม้จัดสวนหรือทำ glass house ไว้นั่งชิลๆก็ดูดีทุกไลฟ์สไตล์ ส่วนบ้านไหนชอบทำอาหารก็มีพื้นที่ครัวกว้าง ให้โชว์ฝีมือได้เต็มที่ทำอาหารสนุกสามารถ built-in ชุดครัวขนาดใหญ่ได้เต็มฟังก์ชัน ขึ้นมาชั้น สอง จะเจอมุมโปรด Living Area เปิดโล่งพักผ่อนสบาย เป็นพื้นที่สำหรับครอบครัวให้รู้สึกใกล้ชิดสนิทสนมกันยิ่งขึ้น ห้อง Master Bedroom ใหญ่พิเศษลงตัวด้วยบรรยากาศอบอุ่น พร้อม Walk-in Closet เป็นสัดส่วนและห้องน้ำในตัวให้ใช้งานสะดวกมาก แต่อีกสองห้องนอนก็ปลอดโปร่งนอนสบาย แล้วยังได้ห้องน้ำส่วนตัวทุกห้องนอนอีกด้วย CHERENE กรุงเทพกรีฑาร่มเกล้าติดกับถนนใหญ่ร่มเกล้าเชื่อมต่อกับถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่เพียง หกร้อย เมตร เชื่อมต่อทางด่วนสี่สาย ใกล้มอเตอร์เวย์เข้าสู่ใจกลางพระราม เก้า เพียง สิบห้า นาที ใกล้ Airport Rail Link ลาดกระบัง และสนามบินสุวรรณภูมิรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบ เช่น Marketplace Little Walk โรงเรียนนานาชาติไบรตันและเวลลิงตัน รวมถึงโรงพยาบาลชั้นนำ สมิติเวชศรีนครินทร์ CHERENE กรุงเทพกรีฑาร่มเกล้าเชื่อมทุกการใช้ชีวิตให้คุณใกล้ชิดทุกความสะดวกสบาย เริ่ม หกจุดเก้าเก้า ล้านบาท